ไอ้โจนพูดถึงกูวางไงวะต้องเรื่องดีแน่เลยเต๋แม่มีหาเรื่องบนเครื่งบินกูก็แรงๆเว้ยช่วงกูฮาร์ดคอร์อยู่เมืมม่อมรแมบณสิบแปดปีที่แล้วอ่ะดีกับกูเลยไอ้สัตว์เฮ้ยโจมึงสบายดีไหมไอ้โจ้ทำหน้านิ่งๆเตา๋ากูไปรับมึงที่บ้านเคยเข้าคุกเปล่าวะไม่เคยวะกูเข้ามาสิบห้าวันอ <c oughs> มากูทดสันไหมล่ะ หน้าแม่กูตีนี่หายเอาขลามตีกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ขายเสียงกูขายหน้าตายเต็กมันดูหน้าตากูดิเฮี้ยนนเ่นีอยย่างไอ้นักร้องคนหนึ่งในมันก็ไม่ใช่เพื่อนกูถ้ามึงเอ่ยปากมานะไอ้มอดเหรอมันจะคอยประสานไงประสานเฮี้ยอะไรมอดเบื่องกูไง ก็มอสเพื่อนมึงไม่ใช่มอสเพื่อนกูไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมเพื่อนมึงเมื่อก่อนคนนี้ก็ต้องเลิกคอปมึงพูดอย่างี้จริงอ่ะชีวิตนี้นะถ้ามีเต่าต้องไม่มีมอสอยู่กับมึงยังโดนกระทืบเลยกูจะรู้เหรอมองมึงเหรอไอเต่าไอเหี้ยไอเหี้ยเขาตบหัวกูด้วยเอาไงอ่ะเอาไงล่ะไอเหี้ยมา